เมื่อกี้กะโชว์เต็มที่เลยกะขิงเพื่อนแล้วเมื่อกี้
นั่นน่ะสิ โอ้หน้าแตก
<laughs> ครับ FC เรายังอยู่กับน้องมายขุนทะเลนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราถ่ายหลายคลิปแล้วในเรื่องของทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่ที่ปุ๋ย
ใช่
12-3-3 เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ค่ะ
ถามเหตุผลน้องมายที่ ทุเรียนเล็กเราเลือกใช้ที่เป็นอินทรีย์เคมีเพราะยังไงบ้าง
เพราะว่าหนึ่งนะคะคืออินทรีย์เคมีเนี่ยมันไม่ใช่เคมีล้วนมันถ้าเราใช้เคมีล้วนนะคะต่อไปเราใช้เยอะๆมันจะมีปัญหากับดิน เหมือนตกค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเหมือนทุเรียนเล็กมันอาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้เคมี
อ๋อ ตกค้าง
บางสวนเขายังจะใช้อินทรีย์ล้วนเลยก็ยังมีใช่ค่ะ
อินทรีย์ล้วน อ๋อ เหมือนเราเอาสองอย่างมารวมกัน
ใช่
เป็นอินทรีย์เคมีซะ
ใช่
อ๋อ
มันก็จะไม่มีอะไรมากไปน้อยไปมันก็แบบพอดีพอดีอะไรเงี้ย
พอดีมันลงตัวโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ใช่
FC
การดูแลการงานทำงานก็จะง่ายค่ะใช่เหมือนบางคนเขาแบบรอบนี้น่าต้องใส่ NC
รอบนี้เคมี
ใช่รอบหน้าใส่เคมีอย่างเงี้ยต้องสลับกันมันจะใส่เคมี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 อย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่พอมันรวมกันมาเป็นอินทรีย์เคมีมันเลยง่าย
อ๋อ เหมือนลดขั้นตอน ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วหลักการที่เราปลูกใหม่แล้วต้องทิ้งกี่วันกี่เดือนเราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ย
ค่ะ ก็ของหนูอะค่ะจริงๆช่วงเล็กกว่านี้หนูก็ใส่แล้วแต่ว่าก็ใส่เป็นอินทรีย์ล้วนนิดเดียวก็กำถึง2กำเหมือนกันแล้วอันนี้คือระยะนี้ที่ปลูกมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วมันก็จะเริ่มตั้งพุ่มตั้งอะไรบ้างนิดหน่อย
เริ่มมีแทงปลี
ใช่ ใช่ค่ะแทงปีแตกยอดใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นมันก็จะแบบว่าเป็นชุดใบใหม่เริ่มมาแล้วใช่หนูก็จะเอาปุ๋ยอะค่ะเน้นตัวหน้าสูงมาใส่เพราะว่าทุเรียนเล็กมันก็ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะก็เน้นใบเน้นกิ่งอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ ให้แตกใบเยอะไว้
ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่า ใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วเราดูต้นใช่ไหมของหนูว่าถ้าหนูจะใส่ก็คือเหมือนต้นอย่างเงี้ย2 ถึง 3 เดือนก็ กำถึง2กำมือแค่พอรอบๆนิดเดียวไม่เยอะเกินเพราะว่าเรายังจะใส่บ่อยไงคะบางที2
ครับ
เดือนใส่ครั้ง2 เดือนใส่ครั้งมันก็หมดพอดีใช่ เพราะเหมือนถ้าเราใส่เยอะเกินตอนเนี้ยมันกินแล้วมันอิ่มที่เหลือก็คือทิ้งเปล่าเหมือนกันใช่ค่ะมันไม่ต้องไปเปลืองค่าปุ๋ยอะไรเยอะใช่
ใช่ แล้วก็การใส่ตามรอบใบหรือ2 เดือนครั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้เราไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
ใช่
ไม่มาบ่อยๆหรือเราจะให้คนงานมาใส่เนี่ยเหมือนถ้าเป็นงานจ้างก็ค่าแรงแต่ละรอบ
ใช่ค่ะ
ก็เยอะไป
ใช่
นะครับแต่เดี๋ยวอธิบายคุณสมบัติปุ๋ยอินทรีย์เคมีของสิงห์ใหญ่นิดนึงอาจจะต่างกับอินทรีย์เคมีหรือเคมีในหลายเรื่องก็เรื่องแรกโดยเฉพาะเนื้อปุ๋ย
ค่ะ
เขาจะเป็นอะมิโน
ค่ะ
ก็คือมันเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำแล้วพืชสามารถดูดกินได้เลยไม่ต้องรอการเหมือนแปรสภาพ
ค่ะ
จุลินทรีย์มาย่อยหรืออะไร
ใช่
นะครับแล้วก็กลุ่มนี้นะครับมันจะไม่ค่อยระเหยเหมือนเป็นเคมีที่มาจากก๊าซมันจะมีการระเหยหรือเรียกว่าการสูญเสียเลยมี
ค่ะ
concept ว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยให้ใส่น้อยใส่บ่อย
ใช่
แต่ของเราเนี่ยอาจจะอยู่ได้นาน อยู่ในดินได้นานนะครับฉะนั้นเราใส่ห่างๆได้ให้ดูสภาพต้น
ใช่ค่ะ
เป็นหลักนะ FC เดี๋ยวเรามาดูน้องไม้ว่า1หยิบ2หยิบของน้องไม้เนี่ยมันจะประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปกันนะ
ได้ โอเคค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลย
เป็นไงล่ะ
FC ขึ้นกล้องขึ้นภาพเก่าให้หน่อยนะ
<laughs> อย่านะ
ที่เอามีดหั่นเมื่อกี้
เมื่อกี้หน้าแตกเลยนะ
นี่คือเนื้อปุ๋ยอะมิโน เห็นไหม
นะคะ
เนี่ย มันมีกลิ่นมีอะไรไหมอ่ะ ไม่หือไม่อือ
นิดหน่อย ถ้า บางทีก็จะฉุนนะคะแต่ว่าอันนี้คือกลิ่นน้อยมาก
คือถ้าเป็นปุ๋ยที่ขึ้นรูปจากมูลสัตว์จะมีกลิ่น
ใช่ค่ะ
อันนี้มันไม่มี
จะฉุนแบบแสบจมูกเลยนะคะถ้าอันเนี้ย
ลองกินไหมสักคนละเม็ดดูว่ามันจะเป็นยัง
จะดีละค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลไกลอยู่นะคะทางที่นี้
<laughs> เดี๋ยวให้น้องไมค์เริ่มทำการแสดงให้เราดูหน่อยนะครับวันนี้
ได้เลยค่ะ
จริงๆไม่ต้องเอาถังไปก็ได้เพราะว่าเอาขันก็พอแล้ว
ใช่
มันวงเล็กมากไปเราไปดูน้องไมค์เอาต้นนี้เลย อธิบายเพิ่มนะครับ FC ว่า รอบที่แล้วเราใส่ยิปซัม
ใช่ค่ะ
หรือธาตุอาหารรอง ยิปซัมทั่วไปไม่ใช่ธาตุอาหารรอง 100% นะเพราะว่ายิปซัมอย่างเดียวเลยจะมีเฉพาะแคลเซียมกับกำมะถัน
ค่ะ
แต่ธาตุอาหารรองต้องมีแมกนีเซียมด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นยิปซัมเลยต้องเอามาเข้าสูตรนะครับ FC ก็คือกรีนแคลแมกเขาจะมีคำว่าแมกลงท้ายก็คือแมกนีเซียมฉะนั้นยิปซัมของกรีนแคลแมกเนี่ยก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันครบ
ใช่
ธาตุอาหารรองแล้วไม่ใช่ปูนไม่บล็อกปุ๋ยนะครับ FC บางคนสับสนยิปซัมกับปูนอันเดียวกัน
ค่ะ
เห็นขาวๆหน่อยปูน
ใช่ปูน
ห่างจากปุ๋ยกี่วันล่ะ
ใช่ค่ะ
คำถามนี้เยอะมาก FC เอาคลิปนี้เลยน้องมายจะใส่ปุ๋ยกับปูนไปด้วยกันคนยังงงอีกใส่ปุ๋ยกับยิปซัมนะ
ค่ะยิปซัมนะคะถ้าเป็นปูนโดโลไมต์ต้องเว้นระยะห่างจากปุ๋ย
นี่
แต่ถ้าเป็นยิปซัมใส่คู่กันได้เลยค่ะ
ความรู้ใหม่ทั้งนั้นวันนี้
บ้านนะอย่าแซวหนูเยอะหนูเขิน
เอายังไงแล้วโรยห่างต้นชิดต้นหรือตรงไหนบ้างเอาน้องไม้
ค่ะถ้าของหนูอะค่ะก็เนี่ยกำมือก็น่าจะสัก2 กำก็น่าจะรอบแล้วหนูก็แค่บริเวณ
อ๋อ
ปลายใบนี่แหละค่ะรากมันไปถึงแต่
คือไม่ได้ใส่ชิดโคนนะครับ FC
ใช่ค่ะ
ไปปลาย
เนี่ย
โอเค 2กรัมก็ทั่วแล้วอ่ะ
เสร็จเรียบร้อย ใช่ค่ะ
กล้องถึงไหมเนี่ยเราอยากให้เห็นเม็ดนะฮะ กล้องดูทรงไม่ไหวแล้วกล้องเรา นะครับกระดูกไปหมดแล้ว ก็คือประมาณนี้2 กรัม
ใช่
แล้วเราไม่ได้ใส่ถี่ทุกเดือนตามตารางตามโปรแกรมที่เขาชอบแนะนำเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าทุก7วันทุก10วันทุก 15วัน
ใช่
ทุกเดือนหนึ่งอันนี้ให้ดูการตอบสนองเพราะว่านี่เขาเริ่มแทงปลีที่น้องไมค์บอกเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขามีปีมาแล้ว เดี๋ยวเขาต่อไปจะมีเดือน
ใช่ค่ะ
นะครับ
<laughs>
มาให้ครบ นะครับ อ่ะ โคก3ต้นนี้เราลงตรงไหนวะเนี่ย
เออแล้วแต่สะดวกค่ะ
จะไปตามเก็บด้วยนะฮะว่าหล่นไปตรงไหน <laughs> อันนี้จะยาวๆหน่อย
ใช่ อันนี้คือมันฟื้นมันได้ฝนได้อะไรค่ะแล้วก็จะฟื้นขึ้นมา
นี่ มียอดนะไอซี
เพราะตอนแรกต้นมันไม่แข็งแรงแล้ว
ตอนแรกที่เราเอาตัวนี้มากดดันแล้ว
มันผ่าแล้งมา ใช่ค่ะ
มันกลับตั้งขึ้นมา
ใช่
มันก็เลยยังมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใช่ค่ะแต่ว่าทรงมันอ่ะก็จะเสียไปเหมือนกับว่าถ้า
มันชะงัก
ใช่แทนที่ว่ามันจะเป็นออกพุ่มทรงกว้างๆแบบรอบๆสวยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ
มันจะ
ใช่จะสูงโด่ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ตั้งนะ FC อ่ะน้องไม้
ใช่
กล้องก็ไปตรงก้นอย่างเดียวเลยตอนนี้
<laughs>
อันนี้น้องไม้อธิบายว่าต้นเขาว่าชะงักเพราะแรง
ใช่
ทำให้ทรงต้นมันเป็นอย่างนี้ FC
ใช่ค่ะ
มันไม่พยายามจะกางอย่างนี้ นะครับมันมีผลไปหมดเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยไม่ดี
ใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่นเกี่ยวไหมยังไม่ใส่ปุ๋ยเลย
ใช่ ใช่ยังไม่ได้ใส่เลย
<laughs>
คือบางทีต้นไม้อะค่ะไม่ว่าจะแค่ต้นอื่นก็ที่นอกเหนือจากทุเรียนนะคะคือเหมือนสภาพอากาศหรืออะไรพวกแบบนี้มันก็สำคัญเหมือนกันมันเล้งมากๆมันก็ตายมันก็หยุดชะงัก
ถูก
เพื่อให้เหมือนรักมันก็จะรักษาตัวของมันเองเพื่อให้มันอยู่รอดถ้ามันเล้งแบบคือถ้าเล้งทั้งปีอะค่ะนานไปกว่านั้นก็คือมันก็ตายไปแล้วแต่ถ้าเหมือนอันเนี้ยมันยังพอแบบทนอยู่ได้แล้วพอมันได้ฝนได้อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ฟื้นขึ้นมาแต่มันอาจจะโตไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีการชะงักนะ FC
ใช่
ไม่ใช่ว่าต้นนี้ทำไมกลางดีไม่ใช่นะต้นนี้เพิ่งเอามาลงเหมือนกัน
ใช่ตอนนี้เพิ่งซื้อมานะคะ
อ่ะเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยตามที่น้องไม้แนะนำเมื่อคืนนี่มันเริ่มแทงปีมาแล้วกำลังจะเป็นหางปลาทูแล้ว
ใช่
นะครับบางยอดมีฝักดาบโผล่มาแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็โคกนี้ประมาณ3ต้นมันเรียงเงี้ยนะครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะงงอีกก็ให้ใส่รอบก็รอบชนกันไปชนกันมาวุ่นวายเลยตอนนี้
ใช่อะถ้ารอบก็คือมันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะไปใส่ปุ๋ย
ตรงนี้เยอะเลย
ซ้ำซ้อนค่ะช่วงระหว่างตรงเนี้ยจะซ้อนหนูก็จะใส่รวบยอดลงไปเลยแต่ตรงกลางเนี่ยเราอาจจะโรยให้นิดหน่อย
อ่ะเดี๋ยวดูน้องไม้รวบยอดเป็นไงทบต้นทบดอกรวบยอดไป
ค่ะเราก็ไม่ทิ้งนะคะสองต้นเนี้ยเผื่อเขาจะโอเคใช่เราก็ยังรักเขาอยู่ค่ะเนี่ยหนูก็จะใส่ให้เหมือนกัน
เผื่อเขา เราก็นั่งดูอย่างใกล้ชิดนะ FC
นี่
อ๋อเราไม่ต้องเดินอ้อมมา
ใช่ค่ะ
มือเรายาวเราก็
ใช่สาวได้สาวเอาค่ะ
ล้วงเอา อ๋ออย่างนี้เอง
นี่อันนี้นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่มันจะไม่เยอะเกินไปมัน
ประมาณ2กรัมกับอีก1หยิบมือ FC
ใช่ค่ะ
อ่ะเราวนมาให้ดูก่อน
<laughs>
ตรงนี้ประมาณ2กรัมกับ1หยิบมือเอง ก็คือเม็ดปุ๋ยอ่ะตรงนี้จะมีการกระจายให้ด้วยนิดนึง
ค่ะ
เผื่อว่าต้นนี้เอามาหากินนะ
ใช่
เผื่อต้นนี้มาหากินก็ต้องอยู่ตรงนี้ให้เขาด้วยนะส่วนด้านรอบนอกมีเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีการย่อยสลาย
ใช่
ปุ๋ยจะละลายน้ำใบกล้วยจะมีการย่อยสลายไปเป็นธาตุอาหารข้อดีของปุ๋ยกับอินทรีย์วัตถุคือมันจะจับตัวกัน
ค่ะ
ทำให้ปุ๋ยอยู่ในดินได้นานนะครับเพราะบางทีดินเราไม่ค่อยจับปุ๋ย
ค่ะ
จากสภาพความเป็นกรดด่างของดินที่มันไม่เหมาะสมแต่ถ้าความเป็นกรดด่างเหมาะสมมันก็จะทำให้ปุ๋ยอยู่กับดินได้นาน
ใช่
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะให้ ปุ๋ยอยู่กับดินเยอะๆเนี่ยก็คืออินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
เหมือนเขาต้องมีตัวมาล็อกกันไว้นะ
ใช่
จะไปไหนเนี่ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนยังไม่ได้กินเลยอะไรเงี้ย FC นะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะให้คนงานเรา นะครับทำต่อเนี่ยประมาณ แสนกว่าต้นตรงนี้นะฮะ ทุเรียนหรือหญ้า
ยากค่ะ
ทุเรียน
ทุเรียนหนู100 กว่าต้นเอง
เอา 100 กว่าต้น FC
ใช่
เดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็ทำเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวก็ให้เจ้าที่นะครับ
ค่ะ
เราค่อยๆทำไปทำไปเพราะวันนี้ไม่มีแดดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มีแต่ร้อนๆ
ใช่ร้อน
เริ่มแสบแขนกันแล้ว FC นะครับ แล้วก็ ปุ๋ย 12-3-3 เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยถ้าใส่แล้วนะครับยอดมันไหลเลื้อยเป็นเถาตำลึงมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ให้เราใส่สลับกับ 12 6 12 เพื่อให้โคนอ้วนๆกิ่งอ้วนๆด้วย
62ใช่ ใช่ จะไปเน้นต้นเน้นกิ่งอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ใบอย่างเดียว
ใช่
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกถึงพื้นเร็ว
ใช่ค่ะ
นะครับเราต้องทำให้มันสมดุลก็คือมีการ balance สูตรปุ๋ย
ใช่
กับต้นทุเรียนในการให้สลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับแต่ก็ยังเป็นของปุ๋ยอินทรีย์เคมีทั้งคู่
ใช่ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นวันนี้ 12-3-3 สิงห์ใหญ่ สั่งได้ที่ไหนครับ
สั่งได้ที่ร้านบุญมีเกษตรพันธุ์ที่เดิมค่ะพร้อมกันกับกินแคลแม็กนี่ใส่คู่กันยิ่งเห็นผลนะคะ
นี่
ปรับสภาพดินใส่พร้อมกันก็ได้ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ
นี่
ขันหนึ่งเป็นปุ๋ยขันหนึ่งยิปซัมทีเดีย่วเสร็จ
นี ถือมา2ขันจบเลยโคกนี้ FC
ใช่เรียบร้อย
ที่เหลือรอฝน
ใช่ค่ะ
เอาครับใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วก็ความรู้ดีๆสามารถทักมาคุยโทรมาคุยกับน้องมายได้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ใช่ ได้ค่ะโทรมาได้เลยนะคะ
โอเคนะครับวันนี้
เดี๋ยวน้องมายจะฝากเบอร์ไว้ที่เบอร์
เบอร์
0972683856 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไม่ขึ้นไปให้นะครับ FC เอ้ยขึ้นไปให้ นะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามน้องมายขุนทะเลของเราด้วยนะครับผม FC แล้วเดี๋ยวเรามีคลิปอะไรอีกใหม่ๆกับน้องมายคอยติดตามนะครับผมบ๊ายบาย
ได้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ